กำลังไล่มุง แสดงว่าทำงานเหนื่อยคงไม่มีความฝันอะไรมั้งนี่
ฝันวันนั้นฝันดีมากเลย
จริงนะ
ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์มันต้องมาแน่นอน
ฮะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์มันต้องมาแน่นอน
ฮะ
ฮะ
มั่นใจขนาดนั้นนะ
เห็นอาจารย์คนอื่นก็พูดกันไงว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยมั่นใจกับเขาบ้าง
ก็เลยมั่นใจเขาบ้าง
ก็เลยมั่นใจกับเขาบ้าง
ก็เลยมั่นใจเขาบ้าง เพราะว่าอะไรจับปลาไหล
เออ จับปลาไหล
ได้เป็นกระสอบเลย
ให้เป็นกระสอบเลย
ปลาไหลเยอะแยะมากมายแล้วต้องจับให้ช่าง
อ่า
อาจับให้เขาตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
เราก็มาเลขเสาหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นมีช่างอาคนเดียวที่ดูเลขเสา
อ่า นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะครับบรรยากาศนี่ปู่กำลัง โอ้น่าจะเป็นเด็กขยันอยู่นะ ทำงานนะครับ นี่นะครับบรรยากาศข้างนอกครับมุงหลังคานะครับมุงหลังคาแล้ววันนี้ วันที่ เท่าไหร่เนาะ วันอาทิตย์อ่ะ จำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะทุกวันนี้ไม่ค่อยจำวันที่เนี่ย นี่นะครับตามดู อ้าวนี่ <laughs> เด็กมุงหลังคาตัวนี้ ใกล้เสร็จแล้วนี่ ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้จะมีที่ร่มแล้วร่มแล้วตัวข้างหนึ่งไง นั่นก็ร่มอยู่แล้วเนี่ย นี่นะครับร่มแล้วร่มแล้ว
ดอทเว่งไงบัตร
ข้างหนึ่ง
เอาไปช่วยเคลียร์
มุงเสร็จแล้ว อ๋อนี่โฟร์แมนโฟร์แมน โฟร์แมนเป็นไงโฟร์แมนงานคืบหน้าไหม
คืบหน้าอยู่จะเสร็จ
ฮะ คืบหน้าไหม
วันนี้แหละนี่มุงหลังคาก็เสร็จวันนี้แหละ
วันนี้เสร็จ
เอาให้เสร็จวันนี้แหละ
จริงนะ
ครับ
อ๋อนี่โฟร์แมนนั่งคุมงานนะนี่คุมงานให้ดู เอ่ะ โฟร์แมนคุมงาน
ต้องขึ้นอยู่ตำแหน่งนี้เพราะว่า
ต้องดูแนวให้
ดูอ่ะเมื่อวานเนี่ยดู
อ๋อ
มาทำแนวให้ใหม่ยิ่งฝั่งนู้นลงไปอย่างนี้เลย
อ๋อ ต้องดัด
ยิ่งจะลงทางนี้10 เซนข้างหลัง20 เซน เฉียง
ต้องดัดแนวให้
แล้วต้อง
จับแนว
มาดูว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนตรงนี้ได้แล้วนี่
อ่า
ได้แล้ว
เอาอันนี้ช่างมาสองคนบ่
ช่างมา2 คน
แล้วอีกสองคนไปไหน พักผ่อนบ่
อีก2 คนลาออกแล้ว
<laughs> กลัวความสูงไง <laughs> ออกมุงยากก่อ
มุงยาก
มุงยาก
อันนี้มุงยากแต่ว่าเราจะต้องดูว่า คือเราไม่ใช่ช่างเนาะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงบิดซ้ายบิดขวาไอ้ตรงนี้
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าเวลาเราวางรอนไปมันก็กินไปเรื่อยๆมันก็จะเอียงไปเรื่อยๆ
มันกินร้อนมันกินต้องปรับเอาไง
ไม่เพราะว่า เวลาเรายิงอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
แผ่นหลังคาน่ะบางอันเรายิงแน่นบางอันเรายิงน้อยทีเนี้ยหลังคามันจะขยายตัว
อ่า
พอมันขยายตัวปุ๊บทีเนี้ยมันจะทำให้ศูนย์เนี่ย ผิด
ผิด
เพี้ยน
ผิดเพี้ยน
ฉะนั้นเราต้องมาเย็บข้างล่างก่อน เย็บข้างล่างหาองศาข้างล่างให้ได้ แล้วถึงได้เย็บข้างบน แล้วถึงจะยิง แล้วทีเนี้ยศูนย์มันก็จะอยู่เหมือนเดิม มันจะไม่เคลื่อน
ใส่ช่วงนี้ผมงานหนักนะ
ทีนี้เพิ่งคิดได้สูตรเมื่อกี้เองนี่
เพิ่งได้สูตร
สามแผ่น เพราะว่านั่งดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมุงฝั่งนู้นก็แล้ว มุงฝั่งนี้มาสามแผ่นแล้วก็แล้ว เอ๊ะ มันปัญหามันจากอะไร
นี่เราแก้ปัญหาแล้ว
เพราะว่าไม่ว่ามันจะวางข้างบนหรือวางข้างล่างก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม มันก็จะกินกันไปเรื่อยๆ ทีนี้มันองศามันจะเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นเฉียงลง อันนี้เฉียงขึ้น
อ่าฮะ
ก็เลยลองมาทำอย่างนี้ดู ดูเนี่ย แผ่นที่หนึ่ง
นี่
แผ่นที่สอง แผ่นนี้เสมอกันเลยทีนี้ 10 เซน
แผ่น เบี้ยวมาเลย
10 เซน ได้เลยเสมอเลย
ได้ ก็ไหนที่ล้นเดี๋ยวค่อยตัดเอา
ฮะ
เดี๋ยวค่อยตัดเอา แก้ด้วยการตัด
อันนี้ตัดเอา
ตัด
ตัดเอาแล้วเราจะใส่รางน้ำไง มันก็มองไม่เห็นหรอก แต่ว่าเราเพียงแต่ว่าเราจะมาดูว่าไอ้ต่อไปที่เราจะมุงแบบเนี้ย มันจะเป็นเพราะอะไร
อ่าฮะ
ปัญหามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวจะดูว่าแผ่นต่อไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไง
มันจะเสมอกันไหม ถ้าเราทำสูตรนี้นะ
อ่าฮะ วันนี้เลยต้องยืนคุมช่างทั้งวันนะ
ก็ตั้งแต่เมื่อวานก็ทำอยู่แค่นี้เอง
เมื่อวานก็มุงก็ทำ
ก็แค่นี้
แค่นี้ โอ้ ช่างก็กำลังไล่มุง แสดงว่าทำงานเหนื่อยคงไม่มีความฝันอะไรมั้งนี่
ฝัน วันนั้นฝันดีมากเลย
จริงนะ
ว่ามั่นใจ 1,000,000% มันต้องมาแน่นอน
ฮะ
ฮะ
มั่นใจขนาดนั้น
เห็นอาจารย์คนอื่นเขาพูดกันไงว่า มั่นใจ 1,000,000% อย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยมั่นใจกับเขาบ้าง
ก็เลยมั่นใจเขาบ้าง เพราะว่าอะไร มันไปตรงกับตำราลาวมากเลย แล้วเราก็โอเค น่าจะ หรือถ้าไม่มาเลขเสาก็เลขฝันนี่แหละ
ไม่มาเลขเสาก็เลขฝัน เอา เดี๋ยวให้สั่งงานแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ปู่สั่งงานแป๊บหนึ่งนะ มาดูให้กำลังใจปู่ทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวยืนให้กำลังใจ แอดประวัติเข้ามายืนให้กำลังใจ มุงหลังคากันนะ เอา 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 ขึ้น เอา ขึ้น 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 มาดู มาดู มาดูว่า อ่ะ แผ่นที่สอง ไล่แผ่นที่สองก่อน ทางปู่กำลังไล่แผ่นอยู่นะ เดี๋ยวให้ปู่ไล่แผ่นก่อน เดี๋ยวให้แกมาคุยเรื่องเลขให้ฟัง อาจจะเข้ามาดูแค่เผินๆ นะครับ บางทีก็ไม่ได้เข้ามาดูแบบจริงจังว่าเขามีแนวทางอะไรบ้าง ให้แบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ บางทีก็เข้าอาจจะผิด หรือยังไง แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าต่างๆ นานานะครับ ใช้คำพูดคำคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่เหมาะสมในการคอมเมนต์ มาดูปู่ทำงาน
เห็นไหม ล็อกได้
คือว่ามุงหลังคากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะ ที่เข้ามาติดตามอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ รอปู่ยิงหลังคาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแอดจะขึ้นไปตามข้างบน นี่เขายิง ให้เขาทำงานยิงน็อตหลังคานะครับ ร่มแล้วเด้อนะครับ ร่มแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ คุณอุดมนะครับ คุณสุขนะครับ สวัสดีนะครับ คุณทวีศักดิ์นะครับ สวัสดีน้องน้ำฝนนะครับ สวัสดีตามเนี้ยครับผม ผ่านได้ไหม จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ อันนี้ซอใหญ่ ซอใหญ่มา เอ้า <laughs> ได้ยินแต่เสียงพอครับ เจ้าภาพหลักนะครับ ที่สร้างครับ แอบมาดูงานเจ้าของไม่ให้เห็นนะครับ ยังไม่ให้เห็นตัวตนนะครับ แอบมาดูงานนะครับ ที่ทำไว้นะครับ เย็บรอยต่อมัน
แล้วทีนี้เนี่ย นี่มาปรับใหม่แล้วนี่ ได้แล้วนี่ สี่แผ่น เสมอเป๊ะ
เสมอเป๊ะ เสมอเป๊ะแล้วก็แสดงว่าอารมณ์ดีแล้ว แสดงว่าอารมณ์ดีแล้ว
อารมณ์ดีแล้ว โมโหหลายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่คนอยู่ตำแหน่งนี้นะ ถึงจะรู้ว่าอยู่ เพราะว่าเป็นคนดู
อ่าฮะ
คนยิงเนี่ย เขาก็จะยิงอย่างเดียว แต่คนที่อยู่ตำแหน่งเนี้ยจะต้องรู้ว่ามันปัญหามันเกิดจากตรงไหน
ต้องดูตำแหน่งดูแนวให้ได้ด้วย ใช่ ต้องช่วยกันดู อาจจะผิดนิดๆ หน่อยๆ ก็แต่งหัวเอา
แต่งหัวตรงนี้เอานิดเดียว
แต่งปลายมัน
ตรงนี้เอา
แต่งปลาย
แต่ตรงนี้มันมาได้แล้ว หนึ่ง สอง สามแผ่นนี้ได้แล้ว โอเคแล้ว เสมอข้างหน้าแล้วนั่น แนวหน้า แต่มาตรงเนี้ยขึ้นนิดนึง แต่ว่าเราแต่งอันนี้ให้
อ่าฮะ
แต่ก็ได้แล้ว เพราะว่า กว่าจะบิดมาได้เหมือนเดิมนะ
เอา เดี๋ยวให้เอาโทรศัพท์ไปคุยสักหน่อย
ฮะ
ให้เอาโทรศัพท์ไปคุยสักหน่อย กลับเอาหัวเอง
เอาขึ้นบนหลังคา จะให้ดูบนหลังคา
ให้เอาคุยกับ FC นะ FC ตอนนี้ไลฟ์สดทางเพจปู่คำแสนสุมังคโลนะครับ ทางเพจปู่คำแสนสุมังคโล ก็ให้ปู่คุยกับลูกศิษย์นะครับ
เห็นไหม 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 สวยไหม จับปลาไหล
จับปลาไหล
ได้เป็นกระสอบเลย
ได้เป็นกระสอบ
ปลาไหลเยอะแยะมากมาย แล้วต้องจับให้ช่าง ช่างอาจับให้เขาตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
เราก็มาเลขเสาหรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นมีช่างอาคนเดียวที่ดูเลขเสา
อ่าฮะ ดูเลขเสา
เลขเสา 417 กับ 28 อ่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็เลยไปฝันว่าเราอ่ะจับปลาไหล
จับปลาไหล
คนอื่นจับ โอ้ ได้เป็นกระสอบเลย ปลาไหลเยอะแยะมากมายเลย ปลาไหลอะไรมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะมากมาย เป็นร้อยเป็นพันตัวอะไรจะเยอะขนาดนั้น
ครับ
แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆ เท่าแขนด้วย เราก็จับให้ช่างหนึ่งตัว ไอ้ตัวใหญ่
เอา ก็ปู่ก็เลยตีเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
ปู่ตีเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ตามตำราลาวไง ตามตำราลาวมันก็จะมี
<laughs> โอ้ นี่ไงนะ สอง
29
29 โอ้ เอาสยางออกไป 29
นี่ มันจะเป็นตัวนี้
ไหนเป็นตัวนี้
ตามตำราลาว
ตามตำราลาวเป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้
29
29 กับ 69
29 กับ 69 อ๋อ 29 กับ 69 296 เลยทั้งนั้น
ก็มันให้มาแค่นั้น 69 69 กับ 29 คือไอ้ตัวเน้นน่ะคือ 29 ไอ้ตัวเน้นคือ 29 ไอ้ตัวรองคือ 69
อ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าซื้อสามตัว ตอนนั้นที่ฝันว่าจับปลาตัวใหญ่ได้ มันเข้าตำราลาว 530 น่ะ
อ่าฮะ
เราไปดูแล้ว 530 อันนี้ก็ไปดูตำราลาวเหมือนกันว่าจับปลาไหล มันจะมี 29 เป็นหลัก 29 ก็คือ 029 329 429 529 ห้าตัวเนี่ย สามตัวเนี่ย แล้วก็ 69 ก็จะเป็น 169 269 869 669
169 269 869
669
669 ตามนี้ว่างั้นแต่ว่า
ใช่ อันนี้คือเลขสามตัวนะ
เป็นเลขสามตัว 129 นะครับ นะครับ 129
029
029
129 429 529 329 ก็คือเอา 29 เป็นหลักอ่ะ เล่นจาก 1 ไปหา 5 น่ะ
ไปถึง 5
คือเอา 29 เนี่ยเป็นหลัก 10 กับหลักหน่วย 9 หลักหน่วย 2 หลัก 10 แล้วก็หาหลักร้อยมาเติมเอา
ครับ
69 ก็เหมือนกัน 69 ก็หลัก 10 หลักหน่วยอยู่แล้ว เราก็หาเลขมาเติมเอาข้างหน้าเอา
อ่าฮะ
ให้มันเป็นสามตัว ฉะนั้นอย่าไปบอกว่าเลขเยอะ มันเพราะว่า ถ้าให้เราจับให้ เดี๋ยวจับเอาตัวผิดไปให้ แล้วเอาตัวถูกไม่ได้บอก ก็ไม่เห็นบอก นี่ไม่เห็นบอกเนี่ย พอบอกเยอะปุ๊บก็จะบอกว่าบอกเยอะ เออ เลขสามชุดเอง มันไม่ได้เยอะที่ไหน คุณซื้อไอ้นั่นหมดตั้งเยอะแยะ ทำไมคุณไม่เห็นบ่นเลย เออ งวดหนึ่งเป็น 50-60 ใบ แล้วมาให้สามสี่ตัว บอกว่าให้เยอะ โอ้ เนาะ ที่ซื้อใบอันนั้นแบบว่าเป็น 100 ใบ 200 ใบ 300 ใบ ยังบอกว่าหมดไม่เยอะเลย แหม พอให้ตัวเลขไปบอกให้เยอะ ซื้อเอาทุกตัวเลยเนี่ย
อันนี้ 29
29
29 ที่เขียนไว้ที่ลูกมะละกอ
เออ ห้ามตำกินนะ
ห้ามตำกินนะ มะละกอมหาเฮงนะ เพราะเมื่อก่อนอยู่ข้างล่างนะ เฮงตลอดนะ มะละกอนี่เฮงตลอด ตอนอยู่ข้างล่างเฮงตลอดนะ นี่มาอยู่ข้างบน ก็ตามขึ้นมา ให้เขียนข้างบนให้เลย เมื่อก่อนนี่อยู่ข้างล่าง <laughs> สามตัวก็ตามนั้นแหละเนาะปู่ 029 หรือ 069
ตามนั้น สามตัวก็
069
029
029
329
329
429
429
529
529
ส่วน 69 ก็จะเป็น 169
169
269
269
569
569
869
869 อันนี้สามตัว
สามตัว แล้วก็ 669
ถ้าชอบก็ตัด
ถ้าชอบก็ตัดเอาเอง ก็คือเราให้หลักสิบ
เอาแค่ 69 เนาะ เอาแค่ 69
69 กับ 29 ไง
29
ก็ตัดให้แล้วไง เดี๋ยวให้สามตัวปุ๊บเรียงมาเยอะปุ๊บ เพราะว่ามันเลขชุดสามตัวมันชุดละห้าชุด เอ้ย ห้าชุด
อ่าฮะ
สามตัว 69 ก็จะมีห้าชุด 29 ก็จะมีห้าชุด
ครับ
อันนั้นคือสามตัว
ครับ
ถ้าสองตัวก็คือ 29 กับ 69 แค่นั้น
สองตัวก็ 29 กับ 69
ใช่
แต่ว่าก็ถ้าจะเอาสามตัวก็ไล่ไปตั้งแต่
ก็ไล่ไป
129
ก็เอาห้าชุดอะ
129 029 329 429
เพราะว่าเรา
529
เราก็มาคำนวณดูสถิติอะที่มันเคยออกอะ ไอ้คู่กับ 69 เนี่ยมีอะไร
อ่าฮะ
ก็สถิติมันจะมา 169 มากกว่า 29 เนี่ยมันมาอะไรมาคู่กับ 29 มากกว่า
ครับ ครับ ก็เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทาง
ก็เป็นแนวทาง อันนี้ฝันว่าจับปลาไหล
จับปลาไหลฝันว่าจับปลาไหล
ใช่ จับปลาไหล
เป็นแนวทางนะ อ่ะ นะครับ ก็ขอบคุณนะ ปู่คำแสนนะครับ ที่หาแนวทางมาให้นะ หาแนวทางมาให้นะครับ วันนี้นะครับ
ก็ฝันหลายวันแล้วแหละ ไม่เห็นคุณประวัติมาจนจะลืมฝันแล้ว
จนจะลืมฝันแล้ว
เมื่อคืนก็ฝัน เราสวดมนต์ทำวัตรเย็นเสร็จ สวดมนต์ทำวัตรเย็นเสร็จ เพราะว่าเมื่อวานเสาร์ห้า เราทำพิธีสวดมนต์เย็นภาวนาสมาธิ แล้วกลางคืนก็ไปฝัน ฝันว่าเราจัดงาน
อือฮึ
จัดงานบวงสรวง
ครับ
แล้วเทียนอ่ะ มันไม่ได้ไหม้นะ แต่เทียนมันละลาย เทียนอันใหญ่ๆ อะมา ทำไมมันละลายอะ ทำไมมันอยู่ในเนี่ย ทำไมมันละลายอะ เออ ละลายหมดเลย แบบเราต้องมาปั้นใหม่อะ
ต้องมาปั้นใหม่
ปั้นใหม่
จะเป็นไปได้ไหมเนาะ เลขที่ให้มาก่อนแล้วก็ละลายให้ปั้นขึ้นใหม่ๆ เป็นแบบนั้นบ่
เออ
เลขที่ให้ก่อนหน้าไง
เออ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้อะไรนะ 247 บ่
ไหน 417
417 417 กับ 28
417 กับ 28 ที่เขียน แต่อันนี้มันขึ้นมา 29 ไง
อันนี้ก็
ฝันว่าจับปลาไหลขึ้นมา 29 ไง ก็ซื้อ 28 29
28 29
เออ ชอบสามตัวก็ 829 ไป
เออ <laughs> นะครับ
ก็ให้หลักหน่วยแล้ว เออ 417 ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อ่าฮะ
417 นะ
417 ก็ไม่แน่
เออ เพราะว่าฝันว่าจับปลาไหลให้ช่างอา ว่ามีแค่ช่างอาที่เห็นวันนั้น
อ่าฮะ
ที่ทำพิธี
อ่าฮะ
มีแค่คนเดียว
มีแค่คนเดียว อันช่างอาอยู่นั่นนะ มีแค่คนเดียวนะ ช่างวันนั้นให้ไหว้ มีช่างมาช่วยไหว้อยู่คนเดียวนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะ ปู่คำแสนนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางนะครับ แต่เลขใบพลูยังไม่ได้เขียนนะครับ ต้องรอนะครับ พอให้ปู่เน้นๆ ก่อน ให้ปู่ฝันเน้นๆ อีกสักคราว
ให้เน้นๆ ก่อน เอาอันนี้ไปก่อน
เอาอันนี้ไปก่อน ไปจดไว้ จดไว้แต่อย่าลืม
ฟัน 29
ฟัน 29
ฟัน 29 ตัวเดียว
ก็อย่าไปลืม
เอาไปตัวเดียว
นี่เขียนไว้ที่ต้นมะละกอมหาเฮงนะ
ใช่
เขียน ก็เมื่อก่อนก็เขียนไว้แต่ที่ต้นนี้นะ ตอนแรกๆ ที่ยังรู้จักกับปู่ใหม่ๆ นะครับ ก็พากันเขียนไว้ที่ต้นมะละกอ ก็ออกบ่อยมาก ติดกันสามงวดติดเลย ที่ต้นมะละกอนี้ มีคนมาขอบูชาตอนนั้นต้นเล็กๆ นะ ประมาณ 3-4 พันนะ แต่เราก็กลัวไม่มีมะละกอกินก็เลยไม่ให้บูชา
มะละกอต้นนี้เกิดขึ้นพร้อมสร้างหลังนี้
พร้อมสร้างอาคารหลังนี้ นี่นะครับ พร้อมกันนะครับที่สร้างแล้วก็เขียนเลขให้ที่นี่
ใช่ ที่นี่
บ่อยมาก
แล้วก็จริงๆ มันมีอีกต้นหนึ่งตรงนั้น แต่ว่าตรงนั้นมันตาย เหลือคู่นี้คู่เดียว
เหลือต้นนี้
จะสูงเท่าบ้านละ
จะสูงเท่าหลังคาบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณปู่คำแสนนะครับที่
ยังไงสองมา
ยังไงสองมาครับ นะครับ ก็ดูบรรยากาศกันนะครับ กับการทำงานนะครับ วันนี้นะครับ ผมประวัติวันวินนะครับ จาก Pnewssurin Thailand นะครับ ก็มาติดตามนะครับ กับปู่คำแสนนะครับ กับตัวเลขนะครับ หลายๆ คนก็ถามว่าปู่หายไปไหนบ้างแน่ ปู่ทำอะไรแน่ อยากไปเห็นปู่ทำหลังคาเสร็จยังแน่ จังซี่นะครับ ผมก็เลยต้องมาติดตามให้กับ FC นะครับ เพื่อว่าเป็นแนวทางครับ เพราะว่านะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ประวัติวันวินนะครับ จาก Pnewssurin Thailand นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปข้างล่าง รู้สึกว่าตัวเองร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน